สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม การปูยางแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับ วันนี้ เรามาดูหน้างานปูยางแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับ ลักษณะงานเป็นงานเสริมผิวนะครับ หรือปูยางบน tack coat นะครับ มาชมการ ปูยางนะครับ เสริมผิววันนี้ รถปูยางคันนี้เป็น SUMITOMO HA หกสิบ ซี นะครับ รุ่นแปดนะครับ เป็น SUMITOMO รุ่นแปด รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จาก ทาง SUMITOMO ค่าย ยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวพามาดูวิธีการทำงานนะครับ ของเครื่องจักรคันนี้ด้วย แล้วก็ ดูลักษณะงานเสริมผิวด้วยนะครับ ตอนนี้รถพ่วงก็ได้ถอยเข้ามา จะเทยางแอสฟัลติกแล้วนะครับ จะมาเทใส่รถปูยางคันนี้นะครับ SUMITOMO ของเรา บรรยากาศการทำงานนะครับ โอเค ตอนนี้รถพ่วงก็ได้ทำการยก ลูกพ่วงนะครับ ขึ้นเพื่อจะเทยาง ลงไปในกระบะ นะครับ กระบะตรงที่รับยางของ รถปูยางนะครับ มีแซวสาวด้วย ตอนนี้รถปูยางก็ได้ทำงานแล้วนะครับ ส่วนประกอบของรถปูยางนะครับก็มีเบรกดาว นะครับ คันแรกเป็น รถปูยาง นะครับ คันที่สองก็เป็น เบรกดาวนะครับเป็นล้อเหล็ก หน้าหลังเลยนะครับ ขนาดหกตัน หกตันกว่าๆนะครับ คันที่สามก็เป็นรถบดล้อยางนะครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่นู่นเลย สายนี้ใช้สามคันนะครับอีกคันหนึ่งก็อยู่ ต้นทางฝั่งโน้นนะครับนวด นะครับ ตอนนี้พอปูยางเสร็จ เมื่อเทยางเสร็จแล้ว รถเบรกดาวก็จะเข้าเหยียบ สั่นสะเทือนให้ หน้าเรียบนะครับ แล้วก็จะเป็น บดล้อยาง เป็นการนวดต่อนะครับเพื่อให้ ยางแน่นแข็งแรงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ปูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดดัมนี้นะครับ SUMITOMO จะมีสองแบบนะครับ แบบแรกคือแบบล้อยาง นะครับอันนั้นก็จะคล่องตัวหน่อยวิ่งได้เร็ว เผื่อขยับเผื่อหน้างานมีหลายช่วงนะครับก็จะ ใช้ล้อยาง ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็แบบที่สองจะเป็นล้อเป็นตีตะขาบนะครับรุ่นนี้ ใช้สำหรับงานขนาดใหญ่นะครับ ปูได้เรียบ ครับแล้วก็นิ่งกว่า แบบล้อนะครับ เพราะผมเคยใช้ทั้งสองรุ่นแล้ว ก็ รุ่นนี้ก็ตีตะขาบไม่จะดีดีกว่าครับ ไปแล้วเทเสร็จแล้ว ดูวิธีการทำงาน โอเคครับ ตอนนี้ก็พามาชมการปูยางนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติดตามรับชม คลิปหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ